คลิปนี้มีแหวนมงคลพิเศษวงหนึ่งมาให้ชมกันครับ นี่แหละครับ เป็นทับทิมกินบ่อเสี่ยงเนื้อพิเศษครับเขาเรียกว่าเนื้อปลาคาร์ฟครับ เห็นไหมครับเขาจะสีแดงชัดสีขาวโอ้โหถือว่าเป็นทับทิมกินบ่อเสี่ยงที่ top quality มากๆครับ ดูลักษณะของพลอยครับพลอยหนาแล้วก็มีความสูง ไม่แบนนะครับนี่ครับสีเขาเรียกว่ากินบ่อเสี่ยง สีปลาคาร์ฟเลยครับมาในตัวเรือนพิเศษเขาเรียกว่าเรือนตัวเรือนเป็นลักษณะของไผ่ทองมงคลนั่นเองครับงานชิ้นนี้ถือว่าเป็นมงคลมากๆทั้งพลอยทับทิมกินไม่หมดที่ชื่อว่ากินบ่อเสี่ยงและไผ่ทองที่ ฝังเพชรไว้ด้วยด้านข้างนี่ครับดีไซน์วงนี้เนี่ยเรียกว่าเดียวในโลกแน่ๆครับแหวนวงนี้ครับตอนผมเขียนนี่ผม มีความสุขมากๆและช่างทำออกมาได้ประณีตแล้วก็สมใจมากๆครับ แหวนมงคลทับทิมกินบ่อเสี่ยงครับ